สวัสดีครับ
Swatch นะครับผม
วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Swatch รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า S U O Z หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ S U O Z หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ข้างในก็จะเป็นกล่องพลาสติกแข็งนะครับเปิดมาอีกนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น skeleton เป็นเห็น กลไกข้างในครับเป็นตัวเลือกหนึ่งเป็นซีรีส์หนึ่งที่สวยงามมากเลยนะครับผมเห็นกลไกข้างในนะครับ เวลาจะเปลี่ยนเวลาก็ง่ายเลยมากผม
คือ
ก็ต้อง ดึงอีกครั้งนะครับผมถึงจะเปลี่ยนเวลาได้นะครับผม แบบนี้นะครับ ข้างในก็เป็นกลไกที่สวยงามมากเลยนะครับรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับ
Swatch
ก็สายก็จะเป็นสายยางนะครับ แบบนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็นซีรีส์ S U O Z หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ เรามาดูตัวเรือนกันนะครับ ตัวเรือนก็ จะอยู่พร้อมกับเม็ดมะยมก็จะอยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ ถ้าตัวเรือนอย่างเดียวก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นะครับ ส่วนสายข้างบนนะครับก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สายข้างล่างก็จะอยู่ที่ สิบเก้า นะครับผม ส่วนน้ำหนักนะครับเรามาลองดูลองมาลอง ชั่งดูนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่า น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ เบามากเลยนะครับผม อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ งั้นเราลองมาขึ้นข้อกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะครับรุ่นหนึ่งที่สวยงามนะครับที่เห็นกล ที่เห็นกลไกข้างในนะครับ โอเคนะครับแล้วคุณติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ฝากเจอกันคลิปหน้า